สวัสดีค่ะ Hi everyone, welcome to my channel Madame Sweden. Today I take every guide follow me in Swedish forest. We will hunting mushroom, and this year and the season now we will have kantarell, the yellow one and the black one. Follow me. ช่วงนี้นะคะเราก็จะได้เก็บเห็ดมันปูสีดำและมันปูสีเหลือง เราไปลุ้นด้วยกันนะคะว่าคลิปนี้จะได้เห็ดอะไรบ้างแล้วจะได้เยอะไหมไปค่ะ เรามาเริ่มจากทัดคันตะแรนนะคะ เห็ดมันปูสีดำสีน้ำตาล หรือเขาเรียกว่าเห็ดดำขาเหลืองกันนะคะ กำลังสวยเลยทุกคน ช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าเขาก็ออกนานแล้วนะคะ บางจุดมันก็จะเป็น ดอกใหญ่ดอกแก่ทุกคน อันนี้คือคู่แฝดนะคะ เห็ดหัววุ้นที่วันใส่ชื่อให้ทุกคนชม เดี๋ยววันขอเอาไม้เขี่ยให้ดูนะคะ มันจะชอบขึ้นอยู่ใกล้ๆกับเห็ดมันปูสีดำค่ะ แต่ว่าต้นของเขาลำต้นแล้วหัวมันจะเป็นวุ้นนะคะ ทุกคน มันจะไม่เป็นกลีบดอก ส่วนอันนี้คือเห็ดดำนะคะ ซึ่งมันจะเป็นกลีบดอก ดูความแตกต่างของเห็ด แล้วก็ก้านจะเป็นรูกลวงค่ะ ส่วนเห็ดวุ้น จะไม่เป็น รูกลวงนะคะ ก็คือจะเป็นวุ้นนะคะ ทุกคน นั่นคือคู่แฝด เห็ดมันปูสีน้ำตาลค่ะ ตอนที่เรายังไม่เจอเป็นกลุ่มๆมันก็ขอเก็บเป็นดอกๆให้ชมแบบนี้ไปก่อนนะคะ ถือกล้องมือหนึ่ง เก็บเห็ดมือหนึ่ง เราเริ่มต้นเก็บเห็ดมันปูกันค่ะ โอ้ย บางจุดบางดอกคือใหญ่มากทุกคนดู เป็นดอกไม้เลย โอ้ทุกคนวันเริ่มเห็นแบบขึ้นเป็นกลุ่มแล้วนะคะ ชื่นใจชื่นใจเข้ามาแล้วก็เจอเลย แต่ว่าบางดอกก็คือเนี่ยดูค่ะ แก่หรือยังก็ไม่รู้ทุกคนไม่ค่อยอยากเก็บเลย เพราะว่าเห็ดดำเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือมันเริ่มถ้ามันเริ่มเน่านะคะ แล้วเราเก็บไปใส่ตะกร้า มันจะไปชวนเพื่อนเน่าหมดทั้งตะกร้าเลยค่ะทุกคน วันจะเก็บเห็ด 2-3 วันแล้วขายทีนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ามันหนาวค่ะ วันก็เลย ต้องคัดเอาแต่ดอกสวยๆ แล้วถ้ามันเริ่มเป็นฝ้าแบบเนี้ย หมายถึงมันใกล้จะเน่าอะค่ะ ทุกคนวันจะไม่เก็บนะคะ ปะ เลือกเอาสวยๆกันนี่เต็มเลยทุกคน ขึ้นเป็นกลุ่มค่ะ แล้วก็เวลาเราเก็บเห็ดไว้ขาย 2-3 วันแบบนี้นะคะ มันเสียไหม มันไม่เสียนะคะ เพราะว่าเห็ดมันมีความชื้นสูงมากๆเลย โรงงานที่รับซื้อเขาก็ อยากให้เราเอาเห็ดไว้ให้มันแห้งก่อนนะคะ มันก็เรียกว่าเห็ดวันก็จะพอดีขายอะทุกคน ดูค่ะ กลุ่มนี้ ขึ้นอยู่ตรงโขดหิน เรียกว่าอะไรดี หน้าผา หน้าผาเนี่ยค่ะ มันจะมีผาหินแล้วนู่น เห็ดดำยาวไปนู่นเลยค่ะ สวยมากเลย อุ้ย <laughs> ตะกร้าความ ขาเหลืองๆค่ะ เห็ดดำขาเหลือง สมคำล่ำลือไหมทุกคน ข้างหน้าสวยมากค่ะ ไปยาวๆเนาะ ขออนุญาตตั้งกล้องยาวๆเลยนะคะ โอ้ย นี่ สวยสวยสวย ตรงนี้ เป็นดอกไม้เลย ดูค่ะ ขาใหญ่มาก มาเจอ เห็ดมันปูขึ้นตรงหน้าผาทุกคน สวยงามมากเลย ลุ้นกันนะคะ เราจะได้เห็ดอะไรบ้าง มีเห็ดสีอะไรให้เราเก็บบ้าง กับการเดินป่า 3 ชั่วโมงของเราค่ะ โอ้ย โซนนี้เหมือนเราจะหมานเห็ดเหลืองนะคะทุกคน สวยมากๆเลย เห็ดมันปูสีเหลืองจ้า ก็ยังคงราคาดีงามนะคะ แล้วก็ น้ำหนักดีมากๆ สวยมากเลยค่ะ ได้ยินเสียงลม อากาศก็เริ่มหนาวค่ะ อาทิตย์นี้เรายังเก็บเห็ดได้นะคะ อาทิตย์หน้าเขาจะเริ่มยิงสัตว์ป่า ล่าสัตว์ในป่าค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ล่าทุกป่านะคะ เขาจะมีโซน ว่า วันนี้ไปล่าตรงไหน วันไหนเข้าป่าไหนประมาณนั้นนะ มาเจอตรงนี้ทุกคน เห็ดเหลืองเยอะมากเลย แต่ว่า ไม่ทันแล้วค่ะ ปีที่แล้ววันก็มาไม่ทันนะคะทุกคน เพราะว่า อ๋อ มันมีรอยคนเก็บด้วยนะ แสดงว่ามีคนรู้เหมือนกัน เพราะว่าตอนที่มันไม่เกิดอ่ะ ตอนที่มันออกใหม่ๆอ่ะทุกคน วันหาเขาไม่เจอค่ะ ว่าเขาอยู่ตรงไหน เพราะว่ามัน มีต้นบลูเบอร์รี่เยอะมาก แล้วก็มองไม่เห็น ดอกเห็ดค่ะ มาเจอตอนนี้ใส่ไปอีกแล้วทุกคน เสียดาย เยอะอยู่นะ แก่จนเน่าแล้วค่ะ <laughs> มือโดนกล้อง ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งทุกคน ที่วันรู้ว่ามันมีเห็ดเหลือง แต่ว่า ตอนต้นฤดูวันหาไม่เจอ มองมาเห็น ดอกเก่าๆ เน่าๆค่ะ จะได้อ่ะ เต็มเลยทุกคนเอ้ย มันน่าจะแก่ไปหมดแล้วค่ะ นู่นโอ้ย ขอให้อยู่เด้อเหลืองๆตรงนู้น เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อน อากาศเย็นได้ยินเสียง ซืดซาดบ้างนะคะทุกคนจ้า แถวนี้มันจะมีเห็ดดำ <laughs> พูดไว้ก่อนเลย เป็นกลุ่มๆค่ะ ตรงทางน้ำตกนะคะ ซึ่ง วันเดินมาถึงจุดเขาแล้วแหละ แต่วันยังมองไม่เห็นเห็ด ไปลุ้นกันข้างหน้ากลุ่มใหญ่ๆสีเหลือง ว่ายังได้ไหมนะคะ เนี่ยโอ้โหดอกเป็นแบบ ดอกไม้เลยทุกคน เดี๋ยวเด้อ ตั้งกล้องก่อนโอ้ย 3-4 ดอกแต่แบบว่า ป๊าดแม่ งามแท้ ต้องตัดขายาวๆออกเลยค่ะ เห็ดเนี่ยเขาจะเริ่มเน่าตั้งแต่ขานะคะเนี่ย มีทากด้วย เราก็ตัดออกตรงที่เป็นเชื้อรานะคะ ตัดออก เขาก็เป็นเห็ดสวยปกตินะคะ เนี่ยค่ะ ขาจะเริ่มเป็นแบบเนี้ย มันจะเริ่มเน่าตั้งแต่โคนขาค่ะ แต่ว่ายังใช้ได้ มันไม่ได้เน่านะทุกคน มันโดนน้ำเยอะ พื้นมันชื้นนะคะ ดูค่ะ โอ้ย ดอก งามแท้ เรียกว่าช่วงท้ายฤดูค่ะ ตรงไหนที่เราเคยรู้ว่ามันมีเห็ดแล้วเราหามันไม่เจอ พอมาตอนนี้เราจะเจอเพราะว่าดอกเขาจะใหญ่ค่ะทุกคน แล้วก็ลุ้นว่าทันไหม วันจะมาช่วงท้ายฤดูทุกปีนะคะ ตรงนี้ เพราะมันอยู่ใต้ต้นบลูเบอรี่ ถ้ามันไม่ดอกใหญ่จริงๆ เราจะมองไม่เห็นเขาเลยค่ะ ทุกคนจุดนี้ ที่ลืมทุกปีว่าอยู่ตรงไหนค่ะ เจอแล้วเจอแล้วปีนี้ สวยมากเลย เป็นดงเป็นดงขอเก็บก่อนนะคะ โอ้ ป๊าดทุกคนเลย งามมากเลยอะ ไม่แก่ด้วยนะคะ ขอเก็บยาวๆลงไปก่อน โอ้ตรงนั้นกลุ่มใหญ่มาก จำได้เวลาวันแบบ รู้จุดเห็ดนะคะ วันก็จะจำได้ว่ามันอยู่ใต้ต้นสน แต่ทุกคนจักสนตรงไหน แล้วก็พอมัน ท้ายฤดูแบบเนี้ย พอเราเดินมาเราจะเห็นดอกใหญ่ๆ แล้วก็อ้อตรงนี้นี่เอง นี่ค่ะ โอ้ยสวยมากเลยทุกคนจ๋า เป็นกลุ่มเลยนะคะ ไปเก็บข้างบนก่อนเนาะ เดี๋ยวลงมาตรงนี้ค่ะ ดอกใหญ่แบบนี้นะคะ กลุ่มเดียวคือ เป็นกิโลทุกคน วันเก็บใส่ถุงก่อนนะคะ จริงๆมีตะกร้าสีน้ำเงิน2ใบ ถ้ามันเต็มถุงแล้ววันจะเอาใส่เป้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเดินในป่าเราจะได้กะเวลากะ <laughs> การขนออกจากป่าได้ทุกคน ทำอะไรเกินตัวมันก็หนักแล้วก็เหนื่อยมากๆค่ะ เวลาวันขนเห็ดออกจากป่า ตอนเก็บสนุกมากทุกคน ตอนนี้วันก็เท เห็ด3กิโล4กิโลไว้ในถุงปากทางนะคะ เห็ดดำ สวยมากเลยค่ะ เห็ดเหลือง นี่นะคะ วันก็จะเก็บใส่ถุงแบบนี้ค่ะ ถุงกระสอบนะคะ กระสอบใบเล็ก แล้วก็เดี๋ยวถ้าเต็มแล้ว เอาใส่เป้ข้างหลังกันค่ะ ในเป้ที่ใส่เห็ดได้ประมาณ5กิโลนะคะทุกคน อยากได้เป้เหมือนพี่โทมัสมากเลยเป้แบบสำหรับเดินเขาค่ะใส่ได้10กิโลถึง15กิโลพี่ต้อว่านะคะ เดี๋ยววันซื้อใหม่ทุกคนจ๋าเป้สีชมพูของวันใส่ได้แค่5โล แต่ถ้าสำหรับการไปแบบป่าใกล้ๆอะค่ะที่เรารู้ว่าเราจะเก็บตรงไหนจะออกตรงไหนอะค่ะอันนั้นก็ โอเคอยู่นะ สำหรับป่าวันนี้นะคะตั้งใจจะมาแค่3ชั่วโมงค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่จ้าพรุ่งนี้หยุดอีก1วันนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้วันจะไปกับต้อหลาพาเพลินสวีเดนค่ะ จะไปลุยป่าเห็ดกันทิ้งท้ายก่อนที่ ฤดูล่ากวางจะมานะคะแต่ สมมุติว่าเขาล่ากวางเราก็ยังเข้าป่าได้นะคะทุกคน เวลาที่เขายิงสัตว์เขาจะปักป้ายแล้วก็เราจะเห็นกลุ่มคาราวานนักล่าสัตว์ที่เขาจะไปกันเป็นกลุ่มๆเราเห็นเขาตรงไหนเราก็เปลี่ยนป่าแค่นั้นเองค่ะ ไม่ถึงกับอันตรายจนต้องแบบเข้าป่าไม่ได้นะคะ แล้วก็เห็ดเยอะมากปีนี้ ถ้าได้ไปกับเพื่อนคือได้เดินทั้งวันค่ะก็รอลุ้นเป็นกำลังใจให้วันกับต้อหลาพาเพลินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลุ้นวันไปก่อนคนเดียวส่วนต้อหลาพาเพลินทำงานจ้า หยุดไม่ตรงกันนะคะ พี่ต้อจะหยุดเสาร์อาทิตย์ส่วนวันจะหยุดวันปกติเสาร์อาทิตย์วันต้องทำงานค่ะทุกคน เราก็เลยไม่ค่อยได้ไปด้วยกัน จะไปด้วยกันก็หยุดตรงกันจริงๆอะค่ะ มอมแมมเชีย จริงๆดอกแบบนี้ไม่อยากเก็บเลยนะคะทำความสะอาดยากแล้วมันไม่สวยด้วยขอทิ้งไว้ในป่านะไปต่อค่ะ เดินแทบจะเหยียบเลยทุกคนจุดที่เราไม่รู้ว่าเห็ดอยู่ตรงนี้นะคะ พาดอุ้ย งามมากอะ มันอยู่ใต้มอส เกือบ หยุดไม่ทันเกือบเหยียบเบรกไม่ทันทุกคนเดินเดิน เวลาวันเดินวันจะชอบมองไกลๆค่ะ ไม่มองที่ขาตัวเองนะทุกคนจ้าเป็นสาเหตุให้เดี๋ยวก็ตกเขาเดี๋ยว ก็ล้ม เรามองหาเห็ดเราก็มองไกลๆไง ก็สรุปว่าเห็ดอยู่ที่ขาเราเองค่ะ เนี่ยมันอยู่ใต้มอสสวยมากทุกคน กลุ่มใหญ่เลย ป๊าดฟินแท้ นี่ แล้วก็มองขึ้นมาแบบเวลาวันเห็นเห็ดแล้วมันก็ชอบมองตามทางน้ำไหลค่ะเห็นตรงนี้อีก 4-5 ดอก ได้ไปสมทบทุนกันเลยนะคะ เพราะว่ามันจะ ไหลเป็นทางน้ำค่ะเชื้อเห็ดมันจะมาแบบนี้ มันจะไหลลงมาเราก็ต้องดูเพราะว่าป่านี้มอสจะสูงมากค่ะเราจะมองไม่ค่อยเห็นเห็ด เยอะมากทุกคน เสียงลมนะคะเนี่ยไม่ใช่เสียงรถนะ เสียงลมหนาวเหมือนบ้านเราอะค่ะทุกคน หน้าเกี่ยวข้าวเนาะช่วงนี้ ทุกคน ดอกนี้ โอ้ยแสงแดด สวยมาก สวยเป็นดอกไม้ ก็ต้องโชว์กันหน่อยนะคะ <laughs> ถุงวัน กระสอบเล็กเนี่ยนะคะ 3 กิโลนะคะ จะเต็มแล้ว ดีใจมาก ตั้งใจมาดูเห็ดดำนะคะ หาเห็ดดำไม่เจอ สวยมาก เจอเห็ดปีกนกทุกคน น่าจะสวย เดี๋ยวจะตากไว้ทำ น้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ มันจะหอมเหมือนเห็ดหอม แต่ต้องดูก่อนว่ารอดไหม หนอนก็ชอบกินค่ะเห็ด วันขอเรียกว่าเห็ดหอมป่าแล้วกันนะคะ นี่ ได้นะอันนี้ ดอกนี้ เนี่ยค่ะ เอาไปทำลาบ ทำพล่า ทำก้อย อร่อยค่ะ ถ้าได้เยอะๆก็ทำเมนู ถ้าได้น้อยๆก็ ตากไว้ทำก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน เอาไว้ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหอมมาก มาเจอ เห็ดมันปูค่ะ ขอเดินดูก่อนนะ เนี่ยมันอยู่ใต้มอสค่ะ มันต้องขึ้นเป็นกลุ่มทุกคน โอ้ยนี่ เนาะ ทุกคนจ๋า โอ้ยแสงแดดสวยมาก แดดหน้าหนาว มันจะสว่างมาก วันมองเห็น เห็ดมันปู เป็นกลุ่มใหญ่มากทุกคน กลุ่มใหญ่สำหรับวันนี้นะคะ รอชม รอชม สายตาแบบ มองไปไกลเลยอะค่ะ สักประมาณ 10 เมตร <laughs> ไม่ไกลหรอก คือเวลาเราเจอเห็ดนะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับมือใหม่ เห็ดมันปูมันจะไหล เชื้อมันจะไหลตามทางน้ำไหลค่ะ ให้เรามองจากที่สูงไปที่ต่ำ แล้วก็มองจากที่ต่ำขึ้นไปที่สูง มันก็เลยมองเห็นกลุ่มใหญ่เลย ไปดูกัน นี่นะคะ ป๊าด โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอดไหมอ่ะ รอดไหมคือ โอ้ย มัน อยู่ตรงทางน้ำไหลซะจริงๆจังๆนะคะ แบบ น้ำไหลช่วงฝนตกน่ะ ไม่น่ารอดทุกคนนะ เพราะว่าตอนฝนตกก็คือตกหนักค่ะ นี่ ได้บางดอกเด้อ โอ้มองมาแบบสะท้อนแสง มันเน่าแล้วนะคะทุกคน เสียดาย ปีหน้าเอาใหม่ ถ้าจำจุดได้นะ แต่ไม่แน่ใจเลยค่ะ มันไม่ใช่ที่ประจำของเรานะคะ ไม่แน่ใจว่าเราจะเจอปีหน้าไหม แต่แสดงว่าป่านี้มีค่ะ เราก็ลองเดินเช็คดูได้นะคะ ขอเก็บหน่อย <laughs> น้ำมันไหลโดนนะคะ เลยไม่แน่ใจว่ามันรอดไหมเนี่ย ต้องไปดูตอนมันแห้ง ตอนนี้คือเรียกว่าเห็ดมัน ฉ่ำ ดูค่ะทุกคน เสียดายเนาะ ขึ้นเป็นกลุ่มเลย แต่เน่าแล้ว ทุกคนเอ้ย เก็บเห็ดหน้าฤดูใบไม้ร่วง มองหาเห็ดไม่เจอค่ะ เห็ดกับใบไม้ สีเดียวกันเลย แล้ววันก็ เดินจ้องอ่ะ เหมือนมีความรู้สึกว่าเฮ้ย แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ เลยได้เลยค่ะทุกคน นี่ ดูค่ะ ใบไม้ สีเดียวกันกับเห็ดมากๆ โห ขอเก็บไปกองๆก่อนนะคะ เยอะเยอะ เดี๋ยวนะคะทุกคน นี่ อยู่ในกอง โอ้ ตรงนี้เยอะค่ะ อยู่ในกองใบไม้ โอ้ งามมาก คุ้มเลยค่ะกลุ่มนี้ ได้บ้างไม่ได้บ้างเลยนะคะ บางดอกก็ ย่อยสลายไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยวค่ะ มองไม่เห็นนะเนี่ย <laughs> กลมกลืนกับสีใบไม้มากทุกคน นี่นะคะ ป้าๆแม่ๆที่เริ่มตาลาย ดูเด้อ ลูกก็ต้องขออภัยเด้อคลิปนี้ ใบไม้กับเห็ดสีเดียวกันค่ะ กลุ่มใหญ่มากเลยนะทุกคน ดอก <laughs> ต้องล้างน้ำหน่อยไหมโหมอมแมมมาก ไม่ต้องล้างนะคะทุกคนวันพูดเล่น เอาไปขายโรงงานเดี๋ยวเขามีเครื่องเป่าค่ะ แต่แบบนี้คือสกปรกตามธรรมชาติทุกคน ไม่ได้ มอมแมมอะไรมากมาย แล้วก็เมืองนอกไม่มีดินทรายนะคะ มีบางคนบอกว่าเปิดล้างใส่น้ำไหลๆทรายจะได้ออก โอ้ยทุกคนเอ้ยมโน สวีเดนไม่มีทรายค่ะ เขาก็มาแนะนำวันนะคะ จริงๆบางสถานการณ์ก็ปล่อยให้คนในพื้นที่ของเขา ได้ใช้วิธีการของเขาค่ะ แบบไทยกับแบบฝรั่งมันไม่เหมือนกันค่ะ สภาพแวดล้อมต่างกันมากๆเลย ต้องอธิบายเยอะนะทุกคน มันก็จะมีแบบ คนเก่งระดับชาติที่แบบ ฉันเก่งที่สุดนะคะ ก็จะมาแนะนำเยอะแยะมากมาย ขอบคุณแหละ แต่มันไม่เหมือนกัน เราต้องเข้าใจ ป่าที่นี่มันจะมีแต่มอสค่ะ มอสเนี่ยถือว่าเป็นพืชนะคะ ที่มันไม่ได้สกปรกอะไร สมมุติว่ามันติดไปในเห็ดบ้างแล้วเรากิน มันก็ไม่เป็นอะไรเลยค่ะทุกคน วันเรียนรู้จากพี่ที่เขาไปเรียนจากฝรั่งนะคะ แล้วก็ดูคลิปฝรั่งเยอะ ฝรั่งเวลาเขากินเห็ด กลุ่มคนที่เขากินเห็ดนะคะ ที่เดินเก็บเห็ดเองในป่า เขาก็จะไม่ค่อยล้างค่ะ แต่เขาจะใช้วิธีการ ปัดจนสะอาดค่ะทุกคน แต่อย่างวันเก็บขายนะคะ วันก็ ปัดแค่สะอาดไม่ได้พร้อมกินนะคะ เวลากินก็ต้องล้างอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนเก็บขายต้องห้ามล้างค่ะ เพราะว่ากว่ามันจะผ่านกระบวนการขนส่งไปขายประเทศไหนก็ไม่รู้ทุกคนเอ้ย ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนก็ไม่รู้ เห็ดมันจะได้ไม่เน่าค่ะ เก็บธรรมชาติแบบนี้เห็ดไม่เน่านะคะ เห็ดมันก็จะค่อยๆแห้งค่ะทุกคน แต่ถ้าเราล้างแล้วมันเปียกอ่ะ อันนั้นแหละ ถ้ามันไปอัดกันอยู่ในรังเยอะๆ มันจะเน่าค่ะ ช่วงไหนที่ฝนตกเยอะๆ อันนี้เน่านะคะ เขาก็จะให้เราทำเห็ดให้แห้งก่อน ไม่ให้มันฉ่ำน้ำนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะเอาไปขาย ไปต่อจ้า มองเห็นสองดอกนะคะ แต่ว่า เว้ยเน่า มีหลายดอก เฮ้ยทุกคน โอ้ เกิดในซอกหิน เดี๋ยวนะคะ โอ้ย อยู่ใต้ต้นสนด้วย โอ้ย เข้ามายากค่ะทุกคน เข้ายากแล้วเข้าไหม ไม่เหลือ นี่ นี่จ้า สวยด้วยทุกคนจ้า ป๊าด งามมาก เห็ดใหม่ทุกคนจ๋า เกิดใหม่ค่ะ สวยจังเลยอ่ะ แบบขาใหญ่สมบูรณ์มาก สวยมาก มันจะเก็บไปตัดขาพร้อมกันนะคะ โอ้ย สวยมาก จะเต็มถุงเล็กแล้วค่ะ โอ้ย น่าจะเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยววันเอาใส่เป้ แล้วเดี๋ยวเราเอาตะกร้าออกมาเก็บค่ะ เต็มแล้วจ้าทุกคน สวยมาก เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ ไปต่อยาวๆ รอชมคลิปหน้า คลิปถัดไปนะคะ ใส่เป้และใส่เป้แบกเอาแล้วจ้า